สวัสดีครับพ่อเอกน้องแอรินนะครับ วันนี้วันที่ 30 ธันวาคม เข้ามาในสวนนะครับเราจะมาดูกันว่ามังคุดเริ่มออกดอกมั่งหรือยังนะครับ โอ้ เริ่มมีดอกครับน่าจะเป็นดอก รุ่นแรกบานออกเป็นเม็ดแล้วนะครับไม่ทราบว่า เพื่อนๆจะเห็นกันไหมครับนู่นครับหนึ่งลูก เริ่มออกแล้วครับน่าจะเป็นรุ่นแรกนะครับแต่ยังออกไม่เยอะครับ นี่ครับ พอเวลาดอกเขาบานแล้วเขาจะออกเป็นลูกเล็กๆอย่างนี้นะครับ โอ้ดอกกำลังสวยเลยครับกำลังติดเป็นลูกสวยสวยเลยครับ รุ่นแรกยังมีน้อยอยู่ครับเดี๋ยวน่าจะต้องรอรุ่นสอง ดอกชุดใหม่ๆก็เริ่มออกแล้วนะครับ อ๋อนี่ครับนี่ พอเห็นเป็น ดอกที่บานแล้วจะออกสีแดงๆชมพูชมพูนะครับ บานแล้วออกเป็นลูกแล้ว ช่วงนี้เราก็ต้องรดน้ำแต่รดไม่เยอะเท่าไหร่เดี๋ยวเขาจะสลัดนะครับนี้เห็นดอกครับดอกที่ยังไม่บานนะครับนี่ อ๋อเริ่มออกแล้วครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ไปเราก็ ต้องรดน้ำแต่รดไม่เยอะมากนะครับรดอ่อยๆเดี๋ยวการ ได้น้ำเยอะได้รับน้ำเยอะแล้วเขาจะสลัดลูกนะครับ สลัด ที่เป็นลูกทิ้ง เพื่อที่จะแตกใบอ่อนใหม่ครับ ถึงอันนี้เราก็ จะมา ใส่ ปุ๋ย น้ำหมักผลไม้มั่งปุ๋ยคอกปุ๋ย ขี้งัวมั่งครับ เพื่อที่จะให้ ผลเขาโตไวขึ้นนะครับ โอ้ก็ถือว่าออกเยอะอยู่นะครับ ทีแรกว่ามองเห็นน้อยๆนะครับ ต้นนี้ออกหรือยัง ต้นนี้เขาเป็น ใบอ่อนที่หลังต้นนู้นนะครับต้นนี้จะยังไม่ค่อยออกนะครับมังคุด ครับ คลิปนี้เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว จะพามาดูใน EP ต่อไปนะครับ ดู การเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโตของ ลูกมังคุดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ขอบคุณมากครับ